Readerpoint is ready to join.
วันนี้เหนื่อย เหงา เบื่อ เราขอเป็นกำลังใจเล็ก ๆ พาคุณไปค้นหาคำตอบ กับหนังสือที่เราเลือก เพราะเราเชื่อว่าหนังสือจะหาคำตอบให้เราได้เสมอ Readerpoint is ready to join.
สวัสดีครับ เอกชัยกับรายการ Read the Point นะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงการรักตัวเอง รู้จักคนอื่นแล้วต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ใส่ใจตัวเองให้มากกว่าที่ใส่ใจผู้อื่น เนื้อหาเรื่องราวดีๆจากหนังสือ สัญญานะจะยิ้มให้ตัวเอง ในวันหนึ่ง เราทักทายผู้คนมากมาย และคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ในวันหนึ่ง เราชื่นชมและให้กำลังใจผู้คนมากมาย เก่งจังเลย สุดยอดมากๆ ในวันหนึ่ง เราขอบคุณและขอโทษผู้คนมากมาย ขอบคุณนะ เหนื่อยแย่เลย ขอโทษนะ ที่ทำให้ลำบาก และในวันหนึ่ง เราก็ยิ้มให้กับผู้คนมากมาย แล้วตัวเราล่ะ ได้รับรอยยิ้มนั้นบ้างหรือยัง เรามัวแต่มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่น อย่างเคยชิน จนบางทีอาจลืมคิดไปว่า เราเองก็ต้องการสิ่งเหล่านี้เช่นกัน สัญญานะ ว่าจากนี้ไปจะไม่หลงลืมความเป็นตัวเราเอง จุดหมายปลายทางสำคัญแค่ไหน เรื่องระหว่างทางก็สำคัญเท่านั้น ทุกคนมีปลายทางและเป้าหมายที่ต้องการไปให้ถึงด้วยกันทั้งนั้น บางคนสนใจแค่เพียงจะไปถึงให้ไวที่สุด จนลืมสนใจเรื่องราวระหว่างทาง แต่บางคนดื่มด่ำทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจถึงปลายทางช้าหน่อย แต่ก็พอใจ ถามว่ามีข้อไหนผิด ก็คงตอบได้อย่างไม่คิดว่า ไม่มี หากเธอมุ่งมั่นที่จะไปยังจุดหมายอย่างชัดเจน ฉันก็อยากจะบอกว่า อย่าลืมพักหายใจ ทุกเช้าเมื่ออาทิตย์สาดแสง นั่นเป็นการบอกว่า เช้าวันใหม่แล้วนะ ไม่ว่าแต่ละวันเธอจะพบเจออะไร จะเจอเรื่องที่ทำให้เธอเจ็บปวด หรือเสียใจมากมายแค่ไหน เธอต้องบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ หลายครั้งที่เราเจอกับปัญหา และไม่รู้จะผ่านไปได้ยังไง บางทีคำตอบของคำถามที่แสนยากนี้ กลับทำได้ด้วยวิธีแบบง่ายคือ หากวันนี้เหนื่อย ก็หยุดพักล้มตัวลงนอน แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุกขึ้นใหม่ เท่านั้นเอง แล้วเมื่อเธอลืมตาขึ้นมา มองแสงแดด อาทิตย์ที่สาดส่อง นั่นแปลว่า มันคือเช้าวันใหม่ เธอควรหยุดคิดเรื่องเมื่อวาน และใช้ชีวิตไปกับวันนี้ก็พอ ทุกคนมีทุกวันให้เริ่มใหม่เสมอ แค่ยิ้มทุกอย่างจะง่ายขึ้น จริงหรือ ทุกครั้งที่เจอปัญหาในความคิดแรกคือ ใครจะไปยิ้มออก แต่หากเธอมองปัญหาเป็นบทเรียน เธอก็จะยิ้มให้กับปัญหาเหล่านั้น และไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิต หากเธอมองด้วยทัศนคติที่ดี เธอจะยิ้มกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย ไม่มีใครในโลกที่ไม่เจอกับปัญหา วันหนึ่ง เธอจะหันมาขอบคุณทุกปัญหาที่ทำให้เธอเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง สุดท้ายฉันถามตัวเองอยู่หลายครั้ง ว่าหากฉันยิ้ม ทุกเรื่องจะง่ายขึ้นจริงหรือ และฉันก็พบคำตอบแล้วว่า จริง และจริงที่สุด สร้างพลังบวกให้ตัวเองเสมอ มีทัศนคติที่ดี แล้วสิ่งเหล่านี้ จะพาไปเจอแต่สิ่งดีๆ ให้เวลากับเวลา เมื่อก่อนฉันไม่เคยเชื่อเรื่องที่เขาพูดกันว่า เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง เวลาจะช่วยทำให้เราดีขึ้น เวลาจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ฉันคิดเสมอว่า เวลาจะช่วยเราได้ยังไง เวลาไม่เคยเดินมาปลอบ เวลาไม่เคยช่วยผลักเราให้ไปถึงปลายทาง เวลาไม่เคยทำอะไรเลย แล้วแบบนั้น เวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นได้อย่างไร แต่พอเวลาผ่านไป เราใช้ชีวิตของเรา ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆ หันมาอีกที เวลาก็เดินมาพร้อมกับเรา เวลาที่เดินไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุด ทำให้เราเห็นว่าชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับเวลา มีแต่เดินไปข้างหน้าตลอด ไม่มีเมื่อวานให้ย้อนกลับไปแก้ตัว มีแต่วันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้น จริงๆแล้ว ทุกวินาทีที่ผ่านไปนั่นแหละ ที่คอยช่วยเราอยู่เสมอ ช่วยให้เราค่อยๆยอมรับกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว แม้เวลาจะไม่เคยมีคำพูดดีๆมาปลอบใจ เวลาไม่เคยเดินมาตบไหล่แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ แต่เวลา ทำให้เราเรียนรู้และปลอบตัวเองเป็น ฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดในชีวิต เธอจงให้เวลากับเวลา คาดหวังได้ แต่หากผิดหวังก็แค่ยอมรับและเดินต่อไป ไม่ใช่ทุกวันที่จะดี แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะแย่ ในชีวิตเรา มีแค่2วัน คือวันนี้กับพรุ่งนี้ หลายๆครั้งเราก็ชอบวันนี้จัง และหลายๆครั้งเราก็ไม่ชอบพรุ่งนี้เลย ชีวิตก็สลับกันไปมาอยู่แค่นี้ บางทีวันนี้ ก็แสนดี ซะจนไม่อยากให้พรุ่งนี้มาถึง แต่บางที วันนี้ ก็แย่ซะจนรู้สึกว่าอยากให้พรุ่งนี้มาถึงเร็วๆ แต่รู้ไหมว่า เป็นเรื่องปกติมากๆ ที่ในชีวิตจะมีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ เพราะชีวิต ก็มีแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ วนไปวนมา 365 วัน จนครบปี และก็ยังจะวนไปอยู่แบบนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้น คงไม่แปลกหรอก ใช่ไหม ที่จะมีทั้งวันที่ดี และแย่ปะปนกันไป วันไหนที่เธอรู้สึกแย่ ฉันอยากให้เธอสนใจแค่สิ่งที่ควบคุมได้ และช่างมัน กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ดีกว่า เธอควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้ ฉะนั้น ขอให้เธอปล่อยวาง และอดทน กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และจงจำไว้เสมอว่า ไม่ใช่ทุกวันที่ดี แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันที่แย่ จงเป็นคนที่มีความสุขกับอะไรง่ายๆ จะได้มีความสุขเยอะๆ ขอให้เธอพกความสุขไปทุกที่ ยิ้มกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เจอในทุกๆวัน อย่าลดคุณค่าความเป็นตัวเอง เพียงเพราะใครบางคนไม่ชอบในสิ่งที่เธอเป็น หลายคนมักรู้สึกด้อยค่าตัวเอง เมื่อถูกใครบางคนตำหนิ แต่มันสำคัญด้วยหรือ กับการที่ใครสักคนไม่ถูกใจในสิ่งที่เธอเป็น ฉะนั้น อย่าลดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะ ใครบางคนไม่ชอบ เธอจะเป็นใครก็ได้ แค่เป็นคนที่มีความสุขก็พอ เคยลองนับไหมว่า เราเคยพยายามจะเป็นคนอื่นกี่ครั้ง เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่เคยนับ เพราะเราต่างเคยอยากเป็นคนอื่นหลายครั้งเหลือเกิน ตั้งแต่เด็ก เรามักจะเคยได้ยินเสมอว่า อาชีพนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีรายได้เยอะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ เป็นอาชีพ ที่จะทำให้พ่อแม่ภูมิใจ และคนรอบข้างนับถือ แต่เคยถามตัวเองไหมว่า อาชีพเหล่านั้น เป็นอาชีพที่ชอบหรือต้องการจริงๆหรือเปล่า ซึ่งบางคนก็คงตอบไม่ได้ เพราะยังไม่รู้ พอโตขึ้นผ่านอะไรมากมาย อาชีพเหล่านั้นที่เราเคยอยากเป็น ก็ยังเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ทำรายได้ให้กับเรามากมายอยู่เหมือนเดิม แค่วันนี้ อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ บางทีการมีอาชีพในแบบที่คนอื่นบอก อาจจะไม่ได้เป็นอาชีพในแบบที่เราพอใจนัก เพียงแต่ ทำให้คนอื่นภูมิใจและยอมรับเท่านั้นเอง ไม่เป็นไร หากเธอต้องการที่จะมีชีวิตในแบบของเธอ และไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย หากจะมีใครสักคนไม่ยอมรับ หรือพอใจ ในสิ่งที่เธอเป็น สุดท้าย ชีวิตเป็นของเธอ และทุกคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป เธอคือคนเดียว ที่จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเอง เธอต้องให้เกียรติตัวเองก่อนเสมอ ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากทำอะไร อยากเป็นแบบไหน แล้วเดินไป ตามทางที่ตัวเองเลือก เธอไม่ต้องเป็นคนเก่งทุกเรื่องก็ได้นะ ไม่มีใครเก่ง ทุกเรื่องในชีวิต แต่หากเธออยากเป็นคนที่เก่งขึ้น เธอแค่ต้องฝึกฝนและพยายาม เป็นตัวเธอ ที่พร้อมจะปรับปรุงและพัฒนาในทุกๆวัน ไม่มีใครรู้จักตัวเธอดีเท่าตัวเธอเอง เป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยและเป็นจริงเสมอมา เพราะเธอเป็นคนเดียวที่อยู่กับตัวเองทุกวินาที เพราะฉะนั้น เธอควรจะเป็นคนที่รู้จักตัวเองดี ที่สุดกว่าใครบนโลกนี้ ค่อยๆใช้ชีวิตนะ คนที่มีความสุขคือคนที่ใช้ชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่มัวแต่สนใจเรื่องของคนอื่น ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เพื่อในวันหนึ่งที่มองกลับมา ก็ยังรู้สึกขอบคุณตัวเองอยู่เสมอ ใช้ชีวิตของเธอให้เต็มที่นะ เราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น หรือตามแบบที่คนอื่นพอใจ อย่าเอาความสุขของเธอไปฝากไว้กับคนอื่น ความที่เธอไม่ perfect นั่นแหละ perfect ที่สุดแล้ว ทุกคนเกิดมาล้วนมีความแตกต่างกันเสมอ และแน่นอนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% คนหนึ่งถนัดซ้าย คนหนึ่งถนัดขวา คนหนึ่งเก่งร้อง อีกคนเก่งเต้น บนโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใคร มีแต่ใครถนัดอะไรมากกว่ากัน อย่ามัวแต่เจ็บปวดกับอดีตที่กลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และทำมันให้ดีที่สุดก็พอ อย่าให้เรื่องของคนอื่นมาเป็นขยะในหัวใจเธอ จงรักแบบที่ไม่เจ็บปวด คิดถึงแบบที่ไม่ทรมาน ตั้งใจทำทุกอย่างเหมือนกับว่าไม่มีใครสนใจแล้ว เธอจะทำทุกอย่างออกมาได้ดีที่สุด นาฬิกาบอกเวลา แต่ไม่ได้ทำให้เราเดินไวขึ้น ทุกคนมีเวลาเท่ากัน อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ การปล่อยวางเป็นสิ่งที่ทำยากมากที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบสุขที่สุด หากวันนี้เจอคนไม่น่ารัก ไม่เป็นไร แค่เธอน่ารักกับตัวเองก็พอแล้ว ไม่มีรอยยิ้มไหนสดใสเท่ารอยยิ้มของคนในกระจกอีกแล้ว อย่าลืมรักตัวเองให้มาก และนี่คือเรื่องราวดีๆใน EP นี้ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนที่จะนำมาแชร์ให้คุณผู้ฟังอีก ฝากติดตามรายการ Lead the Point แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ